ร้องเพลงต่อไปนี้ให้ถูกต้องเริ่ม
ได้ดูชุดที่สั่งตัดมาพิเศษ
และน้ำหอมกินนี้เขาชอบแน่นอน
ผิดผิด
ลมที่พัดไปผมปลิวเป็นค้างคาวมีคำถามว่าดูโอเคหรือเปล่า มันดุกดิกที่สุดเลยไว้แกพี่น้ำโพลีแคทดูดีครับ
ถูกต้อง
ว้าวว้าวว้าว
อยู่ในทุกช่วงเวลา
อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจอยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ
ข้ามไปตัวหนึ่ง
ได้อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบนิโคตินเมอร์
ของถูกต้อง
มันไม่รู้
อยากเลิกแล้ว
รักแรกพบ
เธอจริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
แนวแนว
ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง
แนวแนวแนว
ใช่ความจริง
เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง หลักแรกพบ Tattoo Colour ครับ
ถูกต้อง
สุดท้ายอ่ะทีนี้มันให้ยาวอันนั้นมันให้สั้น
แล้วแต่ลม
เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง
อยู่ด้วยกันตอนเธอเหงาฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายยาวจนเช้าฉันก็ยังยินดีเป็นทุกอย่าง Room 39
ถูกต้อง โอ้ยโอ้ยอย่าเล็งใคร